จริงๆใบขับขี่เนี่ยพี่ตั้นครับตามกฎหมายแล้วทุกคนที่ขับรถโดยสารจะเป็นส่วนบุคคลหรือสาธารณะก็ตามต้องมีใบขับขี่ไหมครับ
ต้องมีครับเพราะกฎหมายบังคับ
อืม
ต้องมีใบ ใบอนุญาตขับขี่เพราะถ้าไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยมันบ่งบอกไม่ได้เลยว่า
อืม
คุณได้ผ่านการตรวจสอบของระบบราชการมาหรือยัง
อืมครับ
ระบบราชการต้องตรวจสอบว่าคุณมีความรู้ทางด้านกฎหมายจราจรมากน้อยแค่ไหน
อืม
สภาพร่างกายของคุณเนี่ยพร้อมที่จะ ขับขี่รถในทางสาธารณะ
ครับ
ซึ่งมันมีผลกระทบต่อคนทั่วไปในท้องถนนไง
อืม
มันต้องมีการตรวจสอบของเจ้าที่นะครับถ้าไปใช้แต่ว่าคุณแอบใช้นะได้
อืม
แต่สุดท้ายถ้าคุณโดนจับคุณก็ต้องโดนถูกดำเนินคดี
อืม
ถึงแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไปเกิดอุบัติเหตุ แม้จะทำประกันประเภทหนึ่งไว้
ครับ
รถคุณต้องซ่อมเอง
ประกันไม่จ่ายอื
ไม่จ่ายครับนั่นแหละแล้วคุณจะยอมเสี่ยงไหมล่ะ
ม เออสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีใบขับขี่แบบที่เป็นตลอดชีวิตผมถามดีกว่าทำไมปัจจุบันนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วฮะ
ใช่ครับ ของพี่ยังเป็นตลอดชีวิตอยู่เลยนะ
อืมผมอิจฉามาก <laughs> ไม่ทัน
<laughs> ก็มันมันเขาเรียกว่าโลกมันก็ต้องพัฒนาไป
ครับ
คนที่มีตลอดชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยสภาพร่างกายมันเปลี่ยนไปไง
อืม ครับ
อายุเจ็ดสิบ ไม่มีกฎหมายห้ามขับนะ
อืม
อายุแปดสิบไม่มีไง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอายุใบใบอนุญาตขับขี่เนี่ยมันหมดอายุ
อืม
ห้าปี
อืม
พอคุณอายุเจ็ดสิบห้า แปดสิบเนี่ยคุณต้องไปต่อ
อืม
ไปต่อทำไมครับตรวจร่างกาย
ครับ อืม
ถ้าตรวจร่างกายแล้วสภาพร่างกายมัน มันไม่สามารถขับได้แล้วเขาก็ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
ครับ
นั้นคุณก็ไม่ควรขับแล้ว
อืม
การที่คุณขับอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่าคุณขับเยอะอาจจะใช้บริการรถสาธารณะไปดีกว่า
อืม ครับ
นะครับหรือให้ คนใกล้ชิดไปส่งดีกว่า
ครับทีนี้พี่ต้นครับบางคนบอก ใบขับขี่ไปสอบไปเรียนไปอบรมมันใช้เวลานานอ่ะมันดูนานนานเหลือเกินสำหรับตัวพี่ตั้นเองรู้สึกว่ามันพอหรือยังฮะสำหรับผมว่าผมมันไม่ไม่พอนะวันสองวันเนี่ย
คือเรื่องขับรถเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
บนท้องถนนเนี่ยเราก็จะเห็นการขับรถของบุคคลที่หลากหลาย
ครับ
นะครับเอ่อมัน พอเราขับไปผ่านรถคู่กรณีคู่เกี่ยวข้องเยอะแยะถ้าเราตัดสินใจไม่ดีเงอะเงอะเงอะเงินเงินเคยเจอไหมเออมันก็จะทำให้ปัญหาในการใช้ถนนมีปัญหา
อืม ครับอืม อืม
ทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดอุบัติเหตุ จะรุนแรงมั่งไม่รุนแรงก็แล้วแต่นั่นเกิดความเสียหาย
อืม
ในภาพรวมเพราะฉะนั้น สอบหนึ่งครั้งตรวจสอบร่างกายแล้วก็อะไรนะฝึกภาคปฏิบัติ
อืม
ถ้าถูกต้องมันยากหน่อย
อืม
แต่ผมว่ายังทุกวันนี้ก็ยังง่ายไปด้วยซ้ำ
ใช่ผมว่ามันง่ายไปด้วยซ้ำ
ถ้าไปเทียบกับต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขายากกว่านี้หลายเท่า
อืม เขาอบรมกันเป็นแบบเดือนๆเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ให้รู้จริงบางคนเนี่ยรู้ไหมเนี่ยบนพื้นถนนว่าตรงนี้ เป็นที่ห้ามจอด
ครับ
คือรถติดคุณก็จอดไม่ได้มันเป็นที่ออกฉุกเฉิน
อืม อืม
มึงเดี๋ยวนี้ทับกันหมดอะถามว่า
ใช่
อ่าแล้วจะบอกบอกว่ายังอบรมมาดีแล้วเหรอ
อืม แต่ทีนี้สมมุติว่าปรากฏว่าตัวเองขับรถยนต์มาแล้วพี่ตั้นครับ อ่า มีใบอนุญาตแค่ใบขับขี่ขออภัยครับ ขับรถจักรยานยนต์แต่มีใบอนุญาตแค่รถยนต์ ถ้าโดนตำรวจจับมาแล้วเนี่ยโทษหนักไหมฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ขับขี่เป็นผู้ใช้รถเนี่ย
อืม
ขับขี่โดยไม่มีใบอนุญาต
อืมอืมอืมแค่นั้น
แค่นั้นเองครับ
อืม
ก็คือไม่มีใบอนุญาต
จะมาอ้างว่าตัวเองมีรถยนต์ไม่ได้
ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับคนละส่วนครับ
อืม อ
รถืแต่ละประเภทใบอนุญาตก็แต่ละประเภท
ม ครับ
รถสาธารณะก็ใบอนุญาตประเภทหนึ่ง
อืม
รถบรรทุกก็ใบอนุญาตอีกประเภทหนึ่ง
อืม
รถบดถนนก็ใบอนุญาตอีกประเภทหนึ่ง
อืม
รถการเกษตรก็ใบอนุญาตอีกประเภทหนึ่ง
อืม <chuckles> ซึ่งดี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 มันดีแต่มันอาจจะยากหน่อยแต่ว่ามันก็คืออาชีพคุณน่ะ
ครับครับ ใช่ครับเพราะว่าจะไปบอกว่าใช้ปนกันถามว่าคนขับรถสิบล้อถาม
เออ ครับ
ขับรถบดถนนเป็นไหมล่ะ
อืม
เพราะการที่ให้มีใบอนุญาตแสดงว่าเขาต้องสอนคุณให้ใช้ถนนให้เป็น
อืม
ใช้ดูกฎหมายในส่วนที่คุณใช้ถนนเนี่ยให้มันเป็น
ครับ อืม
แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม บางคนบอกว่า อ่า ได้ใบสาธารณะมาแล้วจำเป็นต้องขอรถยนต์ส่วนบุคคลอีกไหมครับในการขับรถ
คือก่อนที่จะขอใบสาธารณะโดยทั่วไปต้องมีใบรถยนต์ส่วนบุคคลก่อน
อ๋อ ส่วนบุคคลก่อน
ใช่เพราะเพราะมันจะยืนยันได้ว่าคุณขับรถเป็นไหม
อืม ครับ
นะว่าเออขับรถเป็นไหมถ้ามีคนใบใบอนุญาตขับขี่ส่วนบุคคลแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณขับรถยนต์เป็นแล้ว
อืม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  ครับ อืม
ค่อยก้าวไปอีก step หนึ่งว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะขอใบอนุญาตสาธารณะแล้วนะ
อื ม ทีนี้ปุ๊บสมมุติว่าใบอนุญาตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันหมดอายุพี่ตั้นครับตำรวจเรียกโบกอ่ะดูหน่อยจับปุ๊บหมดอายุเพิ่งหมดเมื่อวานเองพี่แต่คือหมดนะฮะโทษมันหนักไหมฮะหมดเนี่ย
หมดกับไม่มีก็โทษเท่ากันแหละ
อ๋อ
ก็ก็มันหมดนะแสดงว่าไม่มีนะ
อ่าแสดงว่าไม่มีเออก็คือขาด
เออก็ก็อันเดียวกันใช่
อืมก็โทษประมาณเดียวกัน
ครับ